ครับผม เชื่อมเหล็กหนานะครับ เชื่อมง่ายนะครับ ลากยาวก็จะ ง่ายก็เหล็กบางนะครับ สวัสดีครับนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ้านไร่ชัยทองนะครับ นะครับ ก็จะมานะครับผลิต ตัวเป็นคานยก มันนะครับ จั่งใดก็ นะครับ ขอฝากนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ ช่อง เล็กๆนะครับ ช่องน้อยๆนะครับพึ่งทำนะครับ ของบ้านไร่ชัยทองนะครับ ฝากติดตามไว้นำแน่นะครับ นะครับ นี่ก็จะเพิ่งกำลังเริ่มเชื่อมนะครับก็ ยากงานหลายอย่างนะครับ ซื้อเหล็กมา ครับเป็นเหล็กล่างหนาซีนะครับ ส่วนตู้เชื่อมนะครับ ก็จะเป็นของโปรเวลนะครับ ตัวนี้ แปดปีแล้วนะครับ ใส่ลวดสามมิลเชื่อมนะครับ นี่ก็เป็นตู้มิกนะครับ ที่ใส่อยู่ ก็จะมาใส่ ตัวนี้นะครับ ยันมาสี่สิบเก้าแรงนะครับ เอาไว้ยกมันของเจ้าของ นะครับ เดี๋ยวก็ จะลงนะครับให้เบิ่งว่าเฮ็ดไปถึงใดแน่แล้วนะครับ ส่วนถังปุ๋ยนี่ก็ได้นะครับตู้มิกนะครับเชื่อม นะครับส่วนมากนะครับ ทางบ้านไร่ชัยทองนี่ก็จะ ส่วนอุปกรณ์ส่วนมากจะ อันใดที่ทำเองได้ก็จะทำนะครับ ซื้อเหล็กมานะครับ ก็ทำการตัดทำการ วัดขนาดนะครับ ฝากติดตามไว้เลยนะครับ พี่ๆน้องๆผู้ใดที่สนใจ นะครับกระบอกตัวนี้ซื้อมา สี่พันสองร้อย นะครับ จะใส่สองกระบอกเลยนะครับ ก็จะทำเป็นคานสูงเลยนะครับ แค่เหล็กนี่ก็เบิด เบิดหลายพันเป็นหมื่นแล้วนะครับ ตัวคานนี่ก็จะใส่หนาสามนะครับเหล็กกองหนาสามนะครับ หนา หนาหามิลเลยนะครับ นะครับเส้นนี้สามพันสองนะครับ นี่ก็รอยเชื่อมนะครับที่เชื่อม ก็ งูงูปลาปลานะครับเชื่อมไป กับ มีอ้ายมี คนนั้นสอนแหน่คนนี้สอนแหน่ก็มาหัดเชื่อมเอานะครับ ตู้นี้ก็ ลากยาวๆได้เลยนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับ เรื่องงาน ดี ไอ วาย หรือ งานที่ ผลิตเองเป็น เครื่องมือด้านการเกษตร หรือว่าเครื่องใช้เครื่องสอยนะครับ เป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ ติดตามไปเลยนะครับ บ้านไร่ชัยทองครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้ว สวัสดีครับ